สวัสดีครับนะครับอยู่กับผมแล้วนะวันนี้จะมาเล่นเกม Jurassic Park กันนะ โอ้ย ไม่ได้โปรนะ เคยเล่นทางเฟซนะฮะ อร่อย ไม่เล่นทางไฟดอมหรอก มันก็จะมาเข้าทางอ่ะ เฮ้ย เข้าไปไหม คือเชือกบีมันหลุดแล้วมันจะมาเข้าทางนี้ กินน้ำเหมือนโกโก้แต่ไม่ใช่ ที่จริงตัวรู้สึกรวมจะเป็นรถไฟใช่ไหม แต่ของผมนี่คือ Jurassic Park นะ ต้องลองเข้าไปทางฟรีดอม เกียร นี่นะเล่นไว้ ไม่แหละ ซื้อแล้วดูได้ตั้งหลายตัวแล้วเนี่ย ไทโนซอรัสเล็กได้แล้วนะ แต่ข้อเสียมันคือสู้ไม่ได้ ไล่แวะ โอ้ถูกทุกคน ไดโนเสาร์กำลังกินข้าวก็ถูก กลางวัน โอ้ถูกแล้ว เราจะทำให้ฝนตกนะ ไทแรนโนซอรัสนี่ก็คือจะเร็วมากเลย โอ้โหเร็วจังเบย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 เอ้ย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 มันจะหลุดแล้วมันจะหลุดแล้วโอ้ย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 กัดกันเองอีกบ้าเปล่าเฮ้ย เฮ้ยยังทันอยู่เลย ไม่ได้จัดไว้ที่เดียวกันนะลืม ไปที่ฝั่งนี้ ถ้าจัดไว้ที่เดียวกันมันจะไม่ลำบากค่ะ โอ้ยมันกำลังจะหลุดแล้วมันบอกว่าเตรียมพร้อมจะหลุดแล้ว ไม่ให้หลุดไป เอ้ยมันจะหลุดแล้ว ไดโนเสาร์กำลังจะหลุดทุกคน ไดโนเสาร์คิดจะหลุดกับทุกคนแล้ว เฮ้ยเร็วเวอร์ ไม่ช้าหน่อยก็ดีนะพี่ ให้ทันให้ทัน ให้ทันเหลือกี่วิ โอ้ my god พังกำแพง What ชิกระดูส ชิกระดูส โอ้ย หยุดพลังกำแพงสักทีเป็นเงิน10,000 บาทครับ ให้แชร์ทำไงแชร์ไม่แชร์ กำแพงเกือบพัง มาเล่นอะไรมาเล่นนะเล่นฝน <laughs> อันนี้ก็ยังไม่เสร็จอีกเหรอ รู้สึกจะต้องวิจัยดูนะวิจัยโคตรนาน ได้ขีดเดียว วิจัยเสร็จเถอะขอร้องผิด ใจแบงค์โอ้ เครื่องแบงค์ว่ะ โอ้ ใช้แบงค์ทีละครั้งนะ โอ้ย ก็เดี๋ยวไปกิน ไปเอาน้ำแข็งกันแป๊บนึงนะไปกินแป๊บนึง หมูอ่ะหมูเข้าใจละ มาแล้ว ต้องรอให้ละลายแป๊บ โอ้ จะขุดหมดแล้วเย้เด้ จะหมดอยู่แล้ว เดี๋ยววิจัยกันต่อเลย โอ้โห เหลือแค่นี้เอง ว้าวไม่อยาก ไม่อยากใช่เฮ้ย ไปต่อเนื่อง โอ้โห เราเร็ว15ก่อนนะ ต่อไปก็วิจัยไทแรนโนซอรัสนะ โอ้โห 17,000 17,000 17,000 บาท อือหือ อืม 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 อีกขีดเดียว ไม่เปลืองแบงค์ เราจะเป็นตัวเล็กขึ้นมามัน ไหน นี่ได้แบงค์ หนึ่งดาว ซึ่งน่าจะพอสู้สไปโนซอรัสได้ โอ้โห 6,000 บาท รวยแล้วเรา นี่ได้ตัวเนี้ย ไทแรนโนซอรัสก็แพงนะ240แบงค์ ถ้าใครที่อยากซื้อก็ต้องมีแบงค์ประมาณผมอะ เนี่ยประมาณเนี้ย10,000 กว่า ต้องเก็บไว้ใช้อย่างอื่นด้วย มีใจเงินสายพันธุ์ใหม่อีก ดับเบิลเลย ไม่คิดถึงใจคนมีแบงค์เยอะเลย เราจะไหลใจคอมันจะหายเรา ตัวอะไร ตัวอะไรไอโอซอรัสนะฮะ โอ้โคตรแพงเลยอ่ะ แพงยิบเลย สร้างขั้นทางของคุณฮะ พาคิโอซอรัสนะฮะ เปล่าวะ อยากดูตอนโตมันนะ โอ้โหเท่ไม่เบานะฮะ เท่ไม่เบาเหมือนกันเลยนี่หว่าน้องอะไรเนี่ย ไปทางน้ำใต้น้ำไม่ได้ ดูนะ กระโดดตี กระโดดตี คือกระทืบเท้ายกเว้นที่เล็บนะ มันจะไปนี้ด้วย โอ้โหนานมีแต่ตัวอะไรเลย นี่คือฟาร์ม ก็ ขอ จบ คลิปเพียงเท่านี้แหละครับ โอ้ว้าวบ๊ายบาย